ตับสะท้านเลยนะ พอเรือออกมาแล้วเราเจอคลื่นลูกใหญ่ครับ ตับไตไส้พุงนี่สะเทือนกันไปหมดเลยฮะ
ผมไม่เคยมีบอลเป็นของตัวเองนะครับขอบคุณพีพี King Power มากครับ
ท่าเรือนี้เป็นท่าเรืออ่าวนุ่นอยู่ในอำเภอละงู เป็นท่าเรือที่ไปหาปลาเป็นจุดที่ลงเรือสำหรับการท่องเที่ยว แล้วก็วันนี้นะ King Power ได้นำอุปกรณ์ลูกฟุตบอลนะครับมามอบให้กับนักเรียนในโรงเรียนบ้านเกาะบุโหลน เกาะบุโหลนเลอยู่ในทะเลอันดามัน ซึ่งจากอ่าวนุ่นไปยังเกาะก็ใช้ระยะเวลาเดินทางเรือสปีดโบ๊ทนะครับครึ่งชั่วโมง
โอ้ตับตับสะท้านเลย ตับสะท้านเลยนะ พอเรือออกมาแล้วเราเจอคลื่นลูกใหญ่ครับ ตับไตไส้พุงนี่สะเทือนกันไปหมดเลยฮะ
เกาะบุโหลนเลเป็นเกาะเล็กๆ มีชุมชนอยู่บนเกาะด้วยวิถีชีวิตก็เป็นชาวประมงหาปลานะครับเลี้ยงชีพ
สำหรับโรงเรียนบ้านเกาะบุโหลนเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนเกาะอุปกรณ์การเรียนการสอนหรือว่าอุปกรณ์กีฬาต่างๆส่วนใหญ่ก็จะมาจากบนฝั่งกว่าจะมาถึงเรายากลำบาก
สำหรับในวันนี้ที่ทาง King Power มามอบโอกาสก็คือมอบลูกบอลให้กับเด็กๆทำให้เด็กๆเนี่ยได้มีโอกาสในการเล่นกีฬามากขึ้น
วันนี้เด็กได้ลูกฟุตบอลมาใหม่ๆรักหวงแหนสังเกตได้ว่าเด็กนี่ก็จะจับฟุตบอลไว้แน่นเลย
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่พวกพี่ๆเอาบอลมาให้ค่ะ
พี่เขามาแจกลูกบอลลูกละคนครับผมจะเอาฟุตบอลนี้ไปซ้อมครับ
ผมไม่เคยมีบอลเป็นของตัวเองนะครับขอบคุณพีพี King Power มากครับ
วันนี้ขอบคุณ King Power ที่เอาฟุตบอลให้กับเด็กนักเรียน อุตส่าห์นั่งเรือพาล่มมาคือล่มแรงวันนี้ขอบคุณแทนเด็กๆเกาะบุโหลนด้วยครับขอบคุณมากครับ